ข่าวเศร้าของวงการเพลงลูกทุ่งเมื่อนักร้องดังมานพแก้วมณีเจ้าของตำนานเพลงตาลต้นเดียวหรือตาลเดี่ยวจากไปอย่างไม่มีวันกลับเมื่อเดือนเมษายนปี 2560 แต่ท่านเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวครอบครัวไม่รู้จักคนในวงการมากนักงานศพของท่านจึงร้างไร้คนในวงการเพลงและแฟนเพลงคล้ายๆบรรยากาศในเพลงดังที่สร้างชื่อของท่าน
ตาลเดียวยืนต้นเหมือนคนใจเดียวยืนเดี่ยวเอกาท่ามกลางพื้นนาใต้ฟ้ากว้างใหญ่
อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าประวัติอดีตดาวดังท่านนี้ไว้ดังนี้ มานพแก้วมณีมีชื่อจริงว่าอุดมมณีรัตน์เกิดเมื่อวันที่ 21 มกราคม ปี 2479 ที่คลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นบุตรของนายจวง นางสังวานมณีรัตน์ มีพี่น้อง 5 คน เป็นพี่ชายคนโต จบการศึกษาชั้นป.4 เด็กชายอุดมมณีรัตน์ชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ นอกจากร้องเพลงประกวดตามงานวัดและงานทั่วๆไปแล้ว อุดมยังเป็นนักร้องเชียร์รำวงอีกด้วย จากน้ำเสียงที่หวานไพเราะจนใครๆฟังแล้วติดใจ ทำให้ผู้ใหญ่คนหนึ่งนำเขาไปฝากให้เป็นนักร้องประจำวงดนตรีลูกมาตุลี ซึ่งเป็นวงขสทบที่มีนักร้องดังๆสังกัดมาแล้วหลายคน เช่นผ่องศรีวรนุชทูลทองใจเป็นต้น หลังจากเดินสายไปกับวงลูกมาตุลีได้ประมาณ 3 เดือน กลับมาถึงกรุงเทพหัวหน้าวงก็ให้ร้องบันทึกเสียงเพลงแรก ชื่อเพลงว่าเงาพิศวาสแต่งโดยครูจิ๋วพิจิตรแต่ว่ายังไม่ดัง
งามกระไรยาวหรือไทยภวาวันนวลผิวนางหนึ่งนั้น คิดรูปชมโนมพันสุดเสกสรรพันรนา ดังหงเหินเกินอินย่างเหยียบดินให้ไฟฝันหา อยู่ให้หลงก็วงไม้ว่า คงสอหาคู่ชม
ต่อมาย้ายมาอยู่กับวงดนตรีสุวารี EMI โดยไปพักอยู่ที่บ้านของคุณสุวารีที่ซอยร่วมจิตศรีย่านกรุงเทพ วันหนึ่ง ครูปอชื่นประโยชน์มาหาคุณทองโกรบุญ สามีของคุณสุวารี EMI ซึ่งตอนนั้นเป็นนักดนตรีอยู่กับวงดุริยางค์ตำรวจในยุคพระเจนดุริยางค์เพื่อทำเพลงให้กับนักร้องจำนวน 12 เพลง มีเพลงน้ำตาในสายฝนที่ร้องโดยสุวารี EMI แต่งโดยอาจารย์ไพฑูรย์ไก่แก้วเป็นหลัก แต่หานักร้องได้แค่ 11 เพลง ยังขาดอยู่1เพลง คือเพลงตาลต้นเดียว แต่งโดยอาจารย์ไพฑูรย์ไก่แก้วเช่นกัน เพลงนี้ยังหาคนร้องไม่ได้ คุณทองจึงขอเพลงนี้ให้เด็กที่บ้าน ซึ่งก็คือมานพแก้วมณีเป็นผู้ร้องและบรรจุไว้เป็นเพลงสุดท้ายพอเพลงล็อตนี้ออกสู่ท้องตลาดปรากฏว่าเพลงน้ำตาในสายฝนโด่งดัง แล้วก็ยังมีเพลงตาลต้นเดียวดังควบคู่ไปด้วยทำให้มานพแก้วมณีเริ่มมีชื่อเสียงตั้งแต่บัดนั้น ต่อมาเขาก็ได้ร้องบันทึกเสียงอีกหลายเพลง เช่นเพลงหลงไพร ฝันถึงฟ้า เพลงรักเพลงอาลัย มิตรใหม่ หลังจากมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วมานพแก้วมณีก็ย้ายไปอยู่กับครูเบนจามินโดยขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูเบนจามินแต่งเพลงกล่อมขวัญใจให้ร้องเพลงนี้ก็ดังเหมือนกันเมื่อครูเบนจามินเลิกทำวงดนตรีเพราะงานภาพยนตร์ล้นมือมานพแก้วมณีก็ไปอยู่กับวงพรพิรมได้บันทึกเสียงในยุคนี้หลายเพลงเช่นเพลงเผลอหนุ่มงอนบัวจ๋ามนทาทิพย์สารรักจากบ้านนอกจากนั้นก็ย้ายไปอยู่วงเทียนชัยสมยาประเสริฐบ้างวงทูลทองใจบ้างวงจินกรไกรลาศบ้างเพลงอื่นๆที่มานพแก้วมณีร้องบันทึกเสียงไว้นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วก็มีเพลงเกมชีวิต
ไม่ยอมพ่ายแพ้แก่เกมชีวิต แม้เคยพลาดผิดจะคิดสู้ใหม่ คราวนี้เราแพ้ยับเยินเผอิญหัวใจ ยังหวังเอาชัยในเกมชะตา
แก้วใจตาลคู่คนที่ผมรักลาก่อนบ้านเกิดขวัญใจคนหนุ่มย่ำหัวใจอ่างทองสิ้นหวังสาวงามเมืองใต้เป็นต้นในปี 2512 เริงภูวรินทร์ได้สร้างภาพยนตร์เรื่องตาลเดี่ยวโดยให้ส.อาสนะจินดากำกับการแสดงและได้นำเอาเพลงตาลต้นเดียวมาเป็นเพลงไตเติ้ลภาพยนตร์จึงทำให้แฟนภาพยนตร์และแฟนเพลงเรียกชื่อเพลงตาลต้นเดียวเป็นตาลเดี่ยวตามชื่อภาพยนตร์มาตั้งแต่บัดนั้นวงดนตรีวงสุดท้ายที่มานพแก้วมณีไปร่วมสังกัดคือวงจำปาทองของในห้างประจวบจำปาทองซึ่งได้นำวงดนตรีเดินสายไปทำการแสดงทุกภาคของประเทศไทยในเวลาต่อมามานพแก้วมณีรู้สึกเบื่อกับการเดินทางไกลเลยปรารภกับในห้างประจวบจำปาทองว่าอยากจะร้องเพลงตามภัตตาคารบ้างในห้างประจวบก็ไม่ขัดข้องจึงได้ฝากฟังให้เขาร้องเพลงที่ทะเลไทยภัตตาคารย่านปฏิพัฒน์สะพานควายแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยสุดท้ายก็มาร้องประจำอยู่ที่ร้านอภิชาติปิ่นเกล้ามานพแก้วมณีได้ร้องเพลงบันทึกเสียงอีกชุดหนึ่งเป็นชุดสุดท้ายในชีวิตหลังจากปี 2540 ชื่อชุดว่าคอยรักใต้โคนตาลแต่งโดยครูเกษมสุวรรณเมนะทั้งชุดหลังจากนั้นก็ไม่ได้บันทึกเสียงอีกเลยด้วยความที่มานพแก้วมณีเป็นคนค่อนข้างสมถะเรียบง่ายไม่ทะเยอทะยานไม่ลุ่มหลงในความเด่นความดังทำให้ท่านปิดกั้นตัวเองจากบุคคลภายนอกพอสมควรและเป็นคนที่มีความสุขอยู่กับการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันเป็นหลักจึงไม่ค่อยมีใครได้ทราบความเคลื่อนไหวของท่านมากนักบั้นปลายชีวิตมานพแก้วมณีป่วยด้วยโรคความจำเสื่อมปอดบวมเนื่องจากชอบอาบน้ำตอนดึกๆเป็นประจำจนเมื่อต้นปี 2560 อาการป่วยของท่านเริ่มแย่ลงตามลำดับภรรยาและลูกจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาหลังจากที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญารับตัวไว้รักษาได้ระยะหนึ่งก็ส่งตัวไปรักษาและพักฟื้นอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วยโชคชัย 4 ลาดพร้าวแต่อาการป่วยของท่านมีแต่ทรงกับทรุดจนกระทั่งเมื่อวันที่ 8 เมษายน ปี 2560 เวลา 23 นาฬิกามานพแก้วมณีก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วยโชคชัย 4 ลาดพร้าวสิริอายุได้ 81 ปี เจ้าภาพตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดปลาเค้าลาดพร้าวกรุงเทพอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงเผยว่าข่าวการเสียชีวิตของมานพแก้วมณีเป็นเรื่องที่คนในวงการเพลงไม่ทราบข่าวเลยเพราะญาติติดต่อใครไม่ได้หลังอดีตดาวดังเสียชีวิตได้1 ปีอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงมีธุระคือได้ส่งชื่อมานพแก้วมณีไปขอรับทุนสวัสดิการสงเคราะห์ผู้ป่วยจากมูลนิธิแอดคาราบาวซึ่งแจกให้นักร้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยทุกปีพอส่งชื่อเสร็จอาจารย์สัมพันธ์ก็โทรไปที่บ้านมานพแก้วมณีเพื่อจะขอหลักฐานประกอบคนที่รับสายเป็นลูกสาวได้แจ้งอาจารย์สัมพันธ์ว่าพ่อเสียชีวิตแล้วอาจารย์สัมพันธ์จึงถึงกับอึ้งและแทบจะร้องไห้เมื่อได้ทราบข่าวว่าในงานศพของมานพแก้วมณีไม่มีวี่แววของคนในวงการเพลงเลยเนื่องจากไม่มีใครทราบข่าวนั่นเองจะว่าไปแล้วอาจารย์มานพแก้วมณีก็ได้แสดงธรรมผ่านการจากไปของท่านให้คนยังอยู่ได้เห็นว่าไม่ว่าลีลาชีวิตจะโลดแล่นผ่านสูงต่ำบวกลบยังไงยามจากไปก็จากไปเท่านั้นเองจะมีคนมางานศพมากหรือน้อยก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าผู้จากไปได้พบสัจธรรมในชีวิตได้รู้แจ้งในจิตใจตนเองแค่ไหนเพียงไร
ตาลเดี่ยวยืนต้นเหมือนคนใจเดียวยืนเดี่ยวเอกาท่ามกลางพื้นนาใต้ฟ้ากว้างใหญ่
ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลในคลิปนี้ให้เรานำมาเล่าขานตำนานเพลงขอบคุณมากครับ
ไม่ยอมพ่ายแพ้แก่เกมชีวิต แม้เคยพลาดผิดจะคิดสู้ใหม่ คราวนี้เราแพ้ยับเยินเผอิญหัวใจ ยังหวังเอาชัยในเกมชะตา